สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับใน YouTube ลาบหมูสตูดิโอนะครับ วันนี้ก็จะกินลาบกันนะครับ กินช่องเจ้าของนะครับ กินช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยววันนี้มากินข้าวกันดีกว่าครับพี่น้อง มีลาบหมูนะครับ แล้วก็มีผักนะครับ ผักกาดนะครับ เป็นผักแกล้มนะครับ กินมีลาบมีกินลาบมันต้องมีผักแกล้มนะครับ ถึงจะอร่อยนะครับ เพราะว่าถ้ากินเนื้ออย่างเดียวเนี่ยมันก็จะไม่ครบสูตรนะ แล้วก็ลาบของบ้านผมที่โคราชเนี่ยเขาจะใส่กระเทียมด้วยนะครับ หั่นกระเทียมเหมือนเราหั่นหอมแดงอะมากินกันดีกว่าครับพี่น้อง หิวแล้วหิวแล้วมาครับพี่น้องครับ เนี่ยครับผักนะผักครับผักผักกาดกรอบๆนะครับพี่น้องอุ้ยแซ่บหลายพี่น้องเลยมาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อผักกาดแช่ตู้เย็นมาครับเย็นเย็นเจี๊ยบเลยมีผักกาดผักกะหล่ำอย่างเงี้ยนะอร่อยแตงกวาอย่างเงี้ยแต่ว่าบ้านผม วันนี้มีผักกาดอย่างเดียวนะอาหารอีสานนี่จุดเด่นของมันอยู่ที่รสชาตินะครับ ผมไปทางเหนือมาไปอยู่พิษโลกมาก็ <coughs> มีคนทำอาหารอีสานก็มีนะครับ แต่ก็ไม่เหมือนกับลาบบ้านเรานะ ของทางเหนือเขาจะใส่เครื่องสมุนไพรเยอะนะครับ ของทางเหนือตอนบนเนี่ย พวกเชียงใหม่นะครับ เขาจะใส่สมุนไพรเยอะนะครับ แล้วก็ คือลาบของทางเหนือเนี่ยเขาจะใส่ ลาบหมูของทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะ ใส่ เอาหมูสับนะครับ ไปคลุกกับน้ำมะขามเปียกนะครับ ถ้าเป็นของทางเหนือเนี่ยเขาจะเอา หมูสับนะครับ ไปคลุก กับน้ำมะขามเปียก แล้วก็ เอามาขยำนะครับ เอามาขยำกับน้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็เอาไปรวนในกระทะนะครับ จะเป็นอย่างนั้นนะครับของทางภาคเหนือนะ แล้วก็จะใส่มะนาวทีหลังนะครับ คือได้ความเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกนะ ไม่เหมือนลาบอีสานบ้านเรานะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ ลาบบ้านเราเนี่ย หรือว่าลาบบ้านงานเนี่ยเขาจะไม่ใส่เครื่องในนะครับ ลาบของคนสมัยก่อนนะ ครับ ลาบของคนสมัยก่อนเขาจะไม่ใส่เครื่องในนะครับ ลาบบ้านงานจะเป็นอย่างนั้นนะ นานๆทีจะมากิน อาหาร ลง YouTube นะครับ ส่วนใหญ่ก็หนักไปการทำสื่อการเรียนการสอนมากกว่านะครับ โอ้ยอร่อย ก่อนหน้านั้นก็ได้รีวิวกินส้มตำเนาะ อันนี้ก็มากินลาบ นี่ครับ แล้วอาหารบ้านเรา อร่อยสุดๆแล้ว กินแบบบ้านๆนะกินง่ายๆ ช่วงนี้ก็เป็น หน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวก็จะมืดไวหน่อยนะ มืดไวจะสว่างช้า นะ ช่องก็เป็นช่องลาบหมู กินก็กินลาบหมูนะครับวันนี้ เคี้ยวเพลินดีนะผักเนี่ย ผักกาด ทำแต่สื่อการเรียนการสอนมากๆก็บางทีก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน นึกอะไรได้ก็ทำแบบนั้นแหละ นะครับ ไม่ค่อยได้ร้องเพลงขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้ นานๆทีจะร้องนะ เพราะบางที ร้องแล้วมันโดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็จะทำหลายๆอย่างรวมกันดีกว่า เดี๋ยวคอยดูก่อนนะครับว่าปีใหม่จะมีการเข้าดาวสวดมนต์หรือเปล่า
เนี่ยดามึงไม่หิวข้าวนี่ดา
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศมาให้ฟังนะครับ ลาบหมูทางภาคเหนือตอนล่างเนี่ยเขาจะ ทำเหมือนลาบอีสานเลยล่ะนะครับ แต่ถ้าเป็นตอนบนเนี่ย ถ้าเป็นทางภาคเหนือตอนบนอย่างเชียงใหม่เนี่ย เขาจะใส่สมุนไพรค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ มัน กลิ่นหอมของสมุนไพรแต่ว่ามัน รสชาติมันจะออก ก็อย่างที่ผมบอกตอนแรกๆนะครับว่า เขาจะเอาหมูสับไปคลุกกับน้ำมะขามเปียกนะไปขยำ ให้เข้ากันแล้วก็เอาไปรวนในกระทะนะครับ แต่ของอีสานเรามันง่ายๆนะครับมีข้าวคั่วมีพริกมีข้าวคั่วมีพริกป่นมี ต้นหอมผักชีมีหอมแดงซอย กินได้แล้วนะครับ เนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเสียงโวคอลเลเซอร์เราละ ก็เป็นไร กินไปเรื่อย เดี๋ยวจะเลิกใช้แล้วไอ้เสียงพวกนี้เนี่ย มันแล้วแต่อารมณ์มันนะบางทีมัน ทำให้เครื่องเราแห้งในพวก ไอ้ แรงเกวดพวกเนี้ย ผักหมดแล้วนะครับผักหมดแล้วเหลือแต่ข้าวกับลาบนะครับ จะทำยังไงดีล่ะทีนี้ เสียงโบคอลเลเซอร์เงียบไปแล้ว โอ้ยเวรกรรม ห่วยแตกเด้ มีข้อดีอย่างเดียวคือประหยัดพื้นที่แต่ว่า เวลาแห้งขึ้นมามันก็ห่วยแตก ผมว่าหันไปใช้ตัวติดตั้งดีกว่า อย่าบางคนบอก อาจจะบอกว่าใช้ดี แต่เวลาถึงเวลาหนึ่งมามันแห้งขึ้นมาเนี่ย ถ้าเขาไม่คิดอะไรเขาก็ใช้ได้ แต่สำหรับเราบางทีมันไม่ค่อย work สำหรับเราอะนะครับ ทำยังไงดีล่ะทีนี้ นาทีเป็นนาทีตายแล้ววัวคอลเลเตอร์เงียบไปแล้ว <laughs> หมดแล้วหมดสภาพแล้ว ทำยังไงดีทีนี้ <coughs> กินข้าวต่อ มันเป็นยังไงทำไมมันเงียบจริงๆแบบโอ้ยเนาะ
การชาร์จ 94%แตะหน้าจอด้วย2นิ้วเพื่อปลดล็อกหน้าจอ
คุมดีคุมลายนะไอเสียงพวกนี้นะครับ โอเค ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เห็นว่าวันที่25 26เนี่ยจะมีฝนด้วยนะครับเป็นบางส่วนนะ ไม่ต้องตกใจหรอกครับมันมีฝน10%ของพื้นที่เองนะครับ ทางภาคเหนือเนี่ยอีสานเนี่ย มันเป็น แหล่งอิทธิพลนะครับมาจาก พายุนะครับ ทางฝั่ง อาจจะมีฝนบ้างอะไรบ้าง ถ้าเป็นบ้านเราเขาบอกว่าฝนลงฤดู ภัยธรรมชาติเนาะ จะไปห้ามมันได้ยังไง มีอยู่ภาคเดียวแหละที่ไม่หนาวภาคใต้ แต่ว่าเขาก็โดนหนักเหมือนกันนะโดนฝนนะ ถ้าเราไปอยู่ที่นั่นก็คงไม่ไหว ลำบากเลยแหละนะครับ นี่ก็ได้ข่าวว่าคนในประเทศเรา ไม่รู้ใครเป็นโควิดสายพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับต้องระวังนะครับ อะไรไม่รู้อะไรเป็นอะไรมันมั่วไปหมดนะครับทุกวันนี้โรคภัย ตื่นเช้าขึ้นมาออกกำลังกายครับ อย่างผมเนี่ยออกทุกวันนะครับ อย่างน้อยๆก็ป้องกันตัวเองไว้ก่อน นะครับ เวลาจะไปไหนมาไหนก็ ใส่หน้ากากทุกครั้งนะครับ เวลาเป็นมามีคนเป็นแค่คนสองคนเนี่ย พอมีคนเป็น มากๆเข้า มักจะโทษกันเองนะครับสังเกตไหม นะครับ โทษกันเองหาว่าคนนี้เอาเชื้อมาคนนั้นเอาโรคมาอย่างเงี้ย จริงๆอย่าไปโทษกันนะครับพี่น้องนะครับ มันไม่มีใครอยากเป็นหรอกครับพี่น้อง นะ โทษกันไปโทษกันมาไม่มีประโยชน์อะไร นะครับมีเหมือนกันนะครับบางคนไปรังเกียจเขาอย่าไปรังเกียจเขานะครับบาปนะครับพี่น้อง เห็นเขาเป็นโควิดอย่าไปรังเกียจเขานะครับ โรคนี้มันไม่ใช่โรคติดต่อหรอกครับจริงๆแล้ว ถ้าโรคนี้มันเป็นโรคติดต่อจริงๆ คนในชนบทเราก็คงไม่มีร่างกายแข็งแรงหรอกครับ สังเกตดูคนที่ทำงานคนที่เขาอยู่ตามท้องไร่ท้องนาเนี่ย เขาไม่เป็นแบบเรานะครับส่วนใหญ่จะเป็น กับคนในเมืองหรือว่าคน ที่อยู่กรุงเทพหรืออะไรแบบนี้มากกว่าที่มันเป็นจุดใหญ่ๆนะครับ อย่างบ้านนอกคอกนาเราไม่ค่อยมีหรอกครับ ถ้าเป็นโรคติดต่อจริงมันต้องเป็น นะครับ อย่าไปวิตกอะไรกับมัน เดี๋ยวถ้ามีบรรยากาศสวดมนต์ ข้ามปีนะครับเดี๋ยว จะลองเอาบรรยากาศมานะครับ ไม่รู้มันจะมีหรือเปล่าปีนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ามันยังไงมันก็ต้องทำตามมาตรการอยู่ดี อร่อยนะ โอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับ สำหรับ กับข้าวมื้อนี้
ไม่ได้ตั้งชื่อโฟลเดอร์
โอเค ก็ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ลาบหมูสตูดิโอ ครับ
แถบการแจ้งเตือน Wi-Fi ไลฟ์วัดเทียบ เครื่องมือ หยุด
ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ